สวัสดีค่ะเซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda City Sedan กับคันนี้รุ่น V CVT นะคะ สีขาวทาเปต้า ราคาจำหน่าย 609,000 บาทค่ะสำหรับคันนี้นะคะ รถของลูกค้าเมย์เอง เตรียมส่งมอบวันพรุ่งนี้นะคะ ด้วยการขึ้นรถเทรลเลอร์สไลด์ บริการจัดส่งถึงหน้าบ้านค่ะ ฤกษ์ดีวันพรุ่งนี้ 18 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรกันบ้างเมย์มาแนะนำนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนกุมภาพันธ์ คันนี้เมย์จัดโปรโมชั่นออกรถใช้เงิน 100,000 บาทนะคะ แล้วก็รับชุดแต่งเต็มคันแบบนี้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าติดตั้งไฟตัดหมอกของแท้จาก Honda นะคะ มูลค่า 5,885 บาท สเกิร์ตรอบคันค่ะ ชิ้นงานด้านหน้าเป็นแบบโมไอนะคะทำสีดำเงา ติดที่กันชนด้านล่างแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวค่ะ มีติดตั้งคิ้วตกแต่งซุ้มล้อด้านหน้านะคะ เป็นของแท้จาก Honda ค่ะ ชิ้นงานก็จะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีคำว่า City พื้นหลังของคำว่า City จะเป็นสีดำเงาค่ะ ติดทั้งสองฝั่งนะคะ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของตัวรถค่ะ ในรุ่น V นะคะ จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบนี้ ไฟส่องสว่างชัดเจนค่ะ แสงเป็นสีส้มนะคะทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนเวลาที่เราเปิดใช้งานค่ะ ล้อแม็กนะคะ จะเป็นดีไซน์ แบบน็อต4รูนะคะ สีเงินค่ะ ขนาด 15 นิ้วนะคะ เป็นล้อแม็กที่ติดรถยนต์มาแบบนี้เลย ส่วนยางนะคะจะเป็นของ Maxxis ค่ะ ขนาดของยางนะคะ 185/60 R15 ค่ะ คันนี้ทำพ่นกันสนิมด้วยนะคะ สังเกตจากซุ้มล้อด้านล่างนะคะ ตรงล้อ จะเป็นสีดำนะคะ แพ็กเกจพ่นกันสนิมก็มีทั้งหมด 14 ครั้งค่ะ รับประกันให้ 7 ปี ทำซ้ำทุก 6 เดือน แล้วก็กลับมาทำซ้ำที่โชว์รูมนะคะ ที่ซื้อรถก็คือที่นี่โคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ สเกิร์ตด้านข้างจะเป็นแบบโมดูโลนะคะ ชิ้นงานจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดกับสีดำเงาค่ะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของคำว่าโมดูโลติดตั้งที่ชิ้นงานด้วยนะคะ คิ้วกันสาดด้านบนค่ะ เป็นของแท้จาก Honda ถูกติดตั้งที่ขอบประตูด้านบนทั้ง 4 ประตูนะคะ ฟิล์มค่ะ คันนี้ติดตั้งฟิล์มเซรามิก 3M S Edition นะคะ ลูกค้าเลือกบานหน้า 40% รอบคัน 60% ค่ะ เมย์ออกบัตรรับประกันให้ 7 ปีเต็ม ติดตั้งที่ศูนย์โดยช่างฟิล์มของ 3M นะคะ ด้านหลังนะคะ สเกิร์ตจะดีไซน์แบบท่อคู่เรียกว่าโมไอค่ะ การออกแบบของสเกิร์ตด้านหลังนะคะ จะมีท่อคู่ ซึ่งเป็นดีไซน์ของสเกิร์ตเท่านั้นนะคะ จะไม่ใช่ท่อจริงค่ะ ชิ้นงานก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำเงาค่ะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดนะคะทำสีเดียวกับตัวรถ เซ็นเซอร์ก็จะส่งเสียงร้องเตือนเวลาที่ผู้ขับขี่ใส่เกียร์ R หรือว่าเกียร์ถอยหลัง เพื่อจับระยะสิ่งกีดขวางด้านหลังนะคะทำให้ชะลอความเร็วได้ทันนะคะ ขณะที่ถอยหลังถ้าใกล้สิ่งกีดขวางค่ะ สปอยเลอร์นะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกแบบโมไอ ชิ้นงานก็จะเป็นแบบแนบแล้วก็ ยกด้านปลายนะคะ ทั้งสองฝั่ง สปอยเลอร์สามารถเลือกได้นะคะ เมย์มีให้เลือก 3 แบบ แบบนี้เรียกว่าโมไอ แล้วก็จะมีแบบ RS ทำสีดำเงา และแบบ RS ทำสีเดียวกับตัวรถค่ะ สามารถเลือกได้นะคะ ฟิล์มก็จะมีโลโก้ของฟิล์มติดตั้งให้ด้วยนะคะ 3M Ceramic S Edition ฝากระโปรงท้ายนะคะ ก็สามารถเปิดจากด้านหลังได้เลย ใต้โลโก้ Honda นะคะ จะมีปุ่มให้กด ด้านหลังค่ะ ก็จะมีถาดท้าย ของแท้จาก Honda ค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องมือนะคะ อุปกรณ์ประจำรถ ด้านล่างก็จะมีล้ออะไหล่ แล้วก็แม่แรง แม่แรงอยู่ตรงนี้นะคะ มีกล้องส่องภาพด้านหลังนะคะ คันนี้ติดตั้งจอเครื่องเสียงมีกล้องให้ด้วยนะคะ กล้องส่องภาพด้านหลังก็จับสิ่งกีดขวางนะคะ โดยการจับภาพนะคะ แล้วก็ไปแสดงที่หน้าจอเครื่องเสียงทำให้ผู้ขับขี่สามารถมองภาพจากจอแล้วก็ฟังเสียงจากเซ็นเซอร์เวลาที่ถอยหลังนะคะทำให้ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะทำให้แบบเวลาที่เราถอย สามารถเห็นภาพนะคะ แล้วก็ได้ยินทั้งเสียงด้วย ปลอดภัย 100% ค่ะ ด้านในนะคะคันนี้ติดตั้งเบาะหนังค่ะ เปลี่ยนแผงข้างประตูเป็นหนังให้ด้วย ลูกค้าเลือกสีดำตะเข็บสีแดงค่ะ เบาะสีดำตะเข็บสีแดงนะคะ ก็ เบาะก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำให้นะคะ โดย การถอดเบาะผ้าตัวเดิมออกนะคะ แล้วก็หุ้มหนังเข้าไปแบบนี้นะคะ ทุกตำแหน่งที่นั่ง เบาะหนังเมย์รับประกันให้ 3 ปีเต็มค่ะ ติดตั้งที่ศูนย์ โดยร้านเบาะจะมาเปลี่ยนให้ที่ศูนย์นะคะ ผ้ายางปูพื้นนะคะ ของแท้จาก Honda ค่ะ ปูให้ทุกตำแหน่งที่นั่ง คิ้วบันไดหรือว่าสครับเพจนะคะ ด้านหลังก็จะชิ้นเล็กหน่อย ส่วนด้านหน้าจะเป็นแบบมีไฟค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบมีไฟเบรกไฟ คิ้วบันไดนะคะ ตรงคำว่า City แล้วก็คันนี้ติดตั้ง ไฟส่องสว่างที่เท้าด้วยนะคะ แสงจะเป็นแสงสีขาว มองเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ค่ะ อย่างนี้น่าจะเห็นชัดหน่อย ไฟส่องสว่างที่เท้าเป็นของแท้นะคะ ของ City ไฟแสงจะเป็นสีขาวค่ะ มือจับประตูด้านในจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ เดี๋ยวพาไปฝั่งคนขับกันบ้างค่ะ มือจับประตูนะคะ จะมีสวิตช์สำหรับการล็อก และปลดล็อกที่มือจับประตูนะคะ เพียงแค่มีกุญแจอยู่ในระยะใกล้กับประตูรถ 80 เซนติเมตร ไม่เกิน 1 เมตร ก็สามารถ control การเปิดและการล็อกและการปลดล็อกได้นะคะ มีแป้นวางเท้าดีไซน์สปอร์ตนะคะ ของแท้จาก Honda ค่ะ ด้านในค่ะ หน้าจอเครื่องเสียง เป็นจอสัมผัสทัชสกรีน ขนาด 7 นิ้วค่ะ รองรับอะไรบ้าง USB HDMI AUX Bluetooth FM AM นะคะ ช่องเชื่อมต่อก็ย้ายมาใช้ด้านบนได้เลยนะคะ ก็จะมี USB อยู่ตรงนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้ เป็นของแท้จาก Honda ค่ะ รุ่นเดียวกับที่ติดตั้งในรถยนต์ Honda Mobilio นะคะ มาพร้อมกับกล้องสองภาพด้านหลังด้วย เวลาที่ใส่เกียร์ R หรือว่าเกียร์ถอยหลัง ภาพก็จะแสดงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเส้นกะระยะด้วยนะคะ มั่นใจได้ทุกการถอยนะคะ ไม่มีชนแน่นอน ระบบแอร์เป็นแอร์อัตโนมัติค่ะ ด้านล่างก็จะมีช่องจ่ายไฟแล้วก็ช่องเชื่อมต่อ USB ถุงลมมี 4 จุดนะคะ อยู่ที่พวงมาลัย 1 จุด คอนโซลด้านหน้า 1 จุด แล้วก็เบาะคู่หน้า รวม 4 จุดด้วยกัน คันนี้ติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถด้วยนะคะ ของโมดูโลแท้ สำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ ที่ซื้อก็เป็นโปรโมชั่นที่เมจัด สำหรับการซื้อรถในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ โปรนี้ชุดแต่งจัดเต็มนะคะ ด้วย งบเพียง 100,000 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทักแชทสอบถามเมได้ อยากได้ชุดแต่งเต็มๆแบบนี้นะคะ ตั้งงบไว้ 100,000 บาท รับได้เลยนะคะ เลือกผ่อนยาวๆ 84 งวดค่ะ หรือท่านใดอยากจะผ่อนน้อยกว่านั้นก็ได้นะคะ น้อยปีมีให้เลือก 4 ปี 5 ปี 6 ปี แล้วก็ยาวสุด 7 ปีค่ะ มีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ถึงที่นะคะ โอนจองเข้าบัญชีบริษัทมั่นใจได้ 100% ค่ะ ไฟแนนซ์ผ่านก็สามารถเบิกรถติดอุปกรณ์ตกแต่งได้แบบนี้เลย กำหนดส่งมอบนะคะ ก็ลูกค้าแจ้งได้เลยว่าต้องการรับรถวันไหนวันที่เท่าไหร่นะคะ สะดวกมารับรถที่โชว์รูมก็เรียนเชิญกันได้ค่ะ โชว์รูมตั้งอยู่ตรงข้ามตลาดเซฟวัน จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เข้าเมืองอยู่ซ้ายมือค่ะ แต่ถ้าไม่สะดวกมารับมีบริการจัดส่งนะคะ ด้วยรถเทรลเลอร์สไลด์ ค่าจัดส่งราคาเบามากค่ะ กิโลเมตรละ 5 บาทเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นนี้แจ้งอีกครั้งหนึ่งละกันสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าใช้เงินวันรับรถ 100,000 บาทนะคะ แล้วก็เลือกผ่อนยาวๆได้ค่ะ ผ่อน 84 งวดนะคะ หรือว่า 7 ปี ค่างวดอยู่ที่ 8,137 บาทเท่านั้น แต่ชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ ได้ครบทุกอย่างค่ะ สเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์ ไฟตัดหมอกนะคะ คิ้วตกแต่งซุ้มล้อหน้า คิ้วกันสาด เคลือบแก้ว พ่นกันสนิมนะคะ เบาะหนัง หน้าจอเครื่องเสียง 7 นิ้ว กล้องมองหลังนะคะ ไฟส่องเท้า แป้นวางเท้าสปอร์ต ฟิล์มเซรามิก รวมถึงประกันภัยชั้น 1 ด้วย ครบแบบนี้เลยนะคะ สนใจอย่าลืมทักหาเมย์ได้ที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้า ช่วงนี้ตอบช้าหน่อยขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเมย์เป็นเวรที่โชว์รูมต้องรับลูกค้าหน้าร้านด้วย ถ้าสะดวกยังไงก็หลังจากเลิกงานเมย์จะรีบตอบทุกแชท ไม่ให้ค้างนะคะ วันต่อวันพยายามจะตอบทุกท่านนะคะ ยังไงมีคำถามก็ฝากไว้ที่แชทก่อน เดี๋ยวเมย์จะเร่งตอบให้ หรือท่านใดสะดวกมาที่โชว์รูมนะคะ ก็นัดหมายเมย์ล่วงหน้าก่อนได้นะคะ ด้วยการทักแชทนะคะ นัดหมายวันเข้ามาดูรถที่โชว์รูมก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่ได้นัด สะดวกแวะมาเลยก็อย่าลืมถามหาเซลเมนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้เลิกงานแล้วกลับบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ